เออ นั่นแหละ เฮ้ย ได้แล้วแท่งหนึ่ง แล้วก็แท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้ เออ นั่นแหละ เท่าไหร่แล้ว สิบ สิบแปด เฮ้ยเหลือด่านเดียวทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันเกี่ยวกับ obby หรือว่าด่านกระโดดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งเอ่อมีกี่ด่านเนี่ย น่าจะ สิบเก้า stage นะคะ ดูตามเพื่อนนั่นเอง ของเราก็ stage ที่หนึ่ง ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสะพานนั่นเอง เออสอง สอง ไม่ใช่ สี สีเหลือง โอเค ได้แล้วต่อมาใช่สีแดงไหมไม่ใช่ สีน้ำเงินนั่นแหละได้แล้ว แล้วก็สีนี้นะคะ ใช่ไหม ใช่อีก โอเค save เลยจ้าทุกคน ของเรานะคะก็จะตกอันดับเป็น อ่า อะไรนะ stage สองนะคะ นี่วุ้ย แล้วโดนอะไรอ่ะ อ๋อ เราโดนไอ้เขาเรียกว่าอะไร แท่นสีแดงๆตรงนี้นะคะ ห้ามดู แล้วมันจะกระโดดไปได้อย่างไร เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอย่าโดนอย่าโดน เออ นั่นแหละทุกคนฮู้เดี๋ยวก็ตาย <laughs> นี่ทุกคน มา คอยดวงพระจันทร์ตกดินว้า <laughs> เฮ้ยคุณเหมือนลูกบอลเขานะคะ มันลื่นอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย กระโดดพลาดอีกแล้วว้า <laughs> เฮ้ยทุกคนมันโดดยังไง มีสิบเก้าด่านนะคะ อุ้ยทุกคนนี่ได้แล้ว เราต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ นี่ ขยายดูก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่อยู่นู่นเอง มีสะพานด้วยก็ตั้งแต่ที่เล่นมานะคะ ด่าน obby นี่ไม่มีด่านไหนที่แบบถึงเส้นชัยเลยนะคะ อันนี้น่าจะถึงเส้นชัยอะไรมีแค่สิบเก้าด่าน มีสิบเก้าคนนะคะ เก็บแท็บได้ไหมได้นี่ไง เอ้ากดไม่ไปแฮ่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้แล้วนะคะทุกคนนี่นี่ดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยโอ้โหลืมกระโดดก่อนด้วย <laughs> งอแงแล้วอุ้ยโดนอะไร อ๋อตกนะคะเมื่อกี้ โอเคมาอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แบบว่าคอเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน นี่ไงมาเอ้ยอีกแล้วเอิญพลาดอีกแล้วเกือบไปแล้วเชียว แค่เดียวเองแล้วก็เขาจะมีแบบว่าเงินในเกมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแยกเชียมัด อะไรอะสะพานอีกแน่เลยใช่ไหม เอออันนี้ไม่ได้ก็คงไปสีแดง เฮ้ยสะพานทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราวิ่งไหว เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นในเกมนี้ทุกคนอ้ว วิ่งไวแล้วก็ตาย มาดูกันนะคะว่าถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ว ถึงด่านที่เจ็ดแล้วจ้าทุกคน เราต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าแค่ไม่กี่ด่านเองอ่ะน้อยๆเหลือก็มา มา มากระโดดต่อ เฮ้ย อีกแล้ว <laughs> นี่ไงดูก่อนมา คืออันนี้นะคะ มันวิ่งไวนิดนึงนะ แล้วก็เห็นไหมว่าเราจะดึงต่อกันไม่ได้เหมือนอะไรนะ Go Obby ภาคสามนะคะ นี่แล้วเขาก็วิ่งไวให้เราด้วยอ่ะ มันก็ยากใช่ไหมทุกคน ฉะนั้นนะคะ เราก็ต้อง ค่อยๆทรงตัว อุ้ยทุกคน stage แปดแล้วนี่ไง ล่องหนนั่นไง <laughs> มันเป็นสะพานล่องหนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสะพานล่องหนแบบไร้วี่แววอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะขยายให้ดู เห็นปะมันหายได้เร็วแล้วมันก็หายได้แบบดีมากเฮ้ยทุกคนเดี๋ยว ถึงด่านที่สิบแล้วแป๊บเดียวเลยเก้าด่านเอง เฮ้ย เกือบโดนไป โว้ยแล้วในที่สุดก็ตายแหละ นี่ทุกคนคือมันแบบยากมากเห็นปะแล้วเราก็วิ่งไวด้วยอ่ะ มันเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย โอเค มาปุ๊บโอ้ยอีกแล้ว เฮ้ย จะผ่านไหมเนี่ย จะผ่านเหมือน จะไม่ผ่านเหมือนโกปี้ภาคสามเลยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคิดอะไรออกแล้ว โอเคมา คือเรานะคะต้องวิ่งไวตรงไวเย้เออแล้วก็กระโดดข้ามได้ทุกคน ฉะนั้นนะคะเราก็ทำเป็น double jump ไปเลยสิ ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดเข้าบ้างนะคะ เพราะว่ากดเอง เออเอออีกแล้วเพิ่งมีเสียงการตาย นี่ทุนเออเออกระโดดเร็วไปก็ไม่ดีนะคะ นี่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยโดนเหรอเฮ้ย โดนได้ไงอ่ะ สงสัยเราต้องกะจังหวะนะคะ เฮ้ยโดดไปเร็วๆก็ไม่ได้แล้วคุณมันเริ่มจะหัวร้อนจริงๆแล้วด่านที่สิบเนี่ย โอ้โห เทนนี่ยากมากหัวสิบนาทีอุ้ยนะ โอเคมา เอ๊ะหรือว่ากระโดดข้ามแบบนี้ อุ้ย โดดข้ามมันไม่ได้ทุกคน มันไม่เหมือนกำแพงที่เราต้องโกงนะคะ ไม่โกงก็คือแพ้ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ฮะ ดูได้ไง โอเค มา เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว ได้ แต่ว่ากระโดดตกไป <laughs> อย่างหาทุกคนแง่มาปึ๊บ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 อ้าว อีกแล้ว เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้มันเกือบถึงแล้วอ่ะ อืม <laughs> งอแงแล้วนะ เฮ้ย ถึงด่านที่เท่าไหร่กันเนี่ยด่านที่สิบนะคะ นี่ปุ๊บ ข้างใต้ชื่อเราคือด่านเรานั่นเองโอ้ <laughs> นึกว่าถอยหลังได้ ลืมกดตัวดี ไม่ใช่ ลืมกดตัว S นะคะ มาปุ๊บ เลย ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ เฮ้ยทุกคนมันจะผ่านไหมมันจะผ่านไหม เออเฮ้ยทุกคนมันยากมากเลยอ่ะอุ้ยอ่ะ ดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี้ย เฮ้ยทุกคนมาดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยปึ๊บ เฮ้ย โดนอีกแล้วคือเข้าใจไหมทุกคนว่ามันวิ่งไวอ่ะ เนี่ยแต่มันก็วิ่งหนีสะพานได้เลยอุ้ยหายไปพรึบเลยทุกคนแล้วจะทำยังไงดีนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นปะนี่มาไล่ไม่ทันเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มมีเพื่อนมาแล้วอุ้ย เฮ้ย ไม่แน่นะ เฮ้ยทุกคนกระโดดข้ามได้แล้วอู้ <laughs> ไม่รู้ว่าโดนจุดไซไหมนะเอ๊ะไม่โดนอีกนึกว่าโดนอ้าว มันไปทางซ้ายทุกคนแล้วอย่าทางขวา เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย แล้วต้องมาให้ตรงนะคะแล้วก็นี้เอือ อีกแล้ว นี่ทุกคนตอนแรกเกือบได้แล้วแต่ว่าตายเกือบจะจุดเซฟไปทุกคนเฮ้ย โดนอะไรอ๋อเท้าเหยียบปึดไปเลยทุกคนก็เลยตายแอะ ไปเลย <laughs> นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออไหนดีปึ๊บตรงนี้กันเอ้ย เฮ้ยสะดุดนิดเดียวก็ไม่ได้โอ้ยหัวร้อนกับด่านนี้มากเลยทุกคน โอ้โหนี่เฮ้ย เฮ้ยเกือบได้แล้วฉะนั้นนะคะเราต้องกระโดดสูงๆนั่นเองเออ เออโอ้โหลืมเบรกมันเบรกจ้าทุกคนสมมติ ปึ๊บอย่างเงี้ยนี่เหมือนแบบเนี้ย อย่างนี้ก็ไต่มาได้แบบ แบบชิวๆแต่ว่าแบบพูดยังไม่ทันขาดคำมันคุณ นี่มาเอ้า เอ้ยทุกคนมัน มันเซฟกลับให้ด้วย โอ้โห ยากจุง เอ๊ะทุกคนดูว่าต้องทุบไกลๆเลย เนี่ยปึ๊บห้ามโดนห้องสีแดงเอ้ยห้ามโดนแท่นสีแดงโอ้ยพูดผิดตลอดเป็นท่อง ท่องอะไรอะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวคิดออกแล้วคิดออกแล้วคราวนี้ต้องได้แน่นอนคือเรานะคะต้องกระโดดไปทีละนิดเนี่ยแบบนี้อะ ขาดูนิดเดียวก็ไม่ได้นิดเดียวอะทุกคนนิดเดียวจริงๆเนี่ยเออ เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วหนูโดนอีกแล้วฮ่า น้องจะตายซ้ำฮ่า นี่ทุกคนอ๋อทำไมมันยากขนาดนี้ เฮ้ย ทำไมมันยากจังเอา นี่ทุกคนมามา นี่ เฮ้ นี่ทุกคนเฮ้ยค่อยๆกระโดดได้ เฮ้ยค่อยๆกระโดดได้ไม่อยากเบรกอะทุกคนไม่ใช่ไม่อยากถอยหลังกูตายเฮ้ยใกล้ใกล้ถึงแล้วเฮ้ยตัวโดนไม่น่านะ นั่นไงฮู้ ถึงแล้วจ้า <laughs> เป็นด่านที่สิบเอ็ดกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะโอ้ยเอ้าทุกคนมันเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นบันไดอะ เนี่ยเป็นทางเฉียงเฮ้ยทุกคนใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ฮ่าโดนได้ไง โอเคมาปึ๊บเนี่ยค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดเฮ้ย โดนได้ไงอะ what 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 อะไรนะ what that ไงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย โอ้โหคนสูงเป็นเนินแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะบันไดเลื่อนเลยอ่ะ น่าจะเป็นบันไดเลื่อนแหละคุณ ไงเป็นบันไดเลื่อนที่แบบมีกับดักโอ้ โอ้ยทุกคนตัวร่วงตัวร่วงนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอือกแล้วก็ตาย เดี๋ยวสักประมาณนี้พอดี โอเคมาปึ๊บปึ๊บเพื่อทุกคนมันกระโดดได้ทีละช่องของนี้ นี่วูแต่ก็ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วนะเออโอ้โหสูงสูงใกล้ไม่ดีเลยทุกคนห้ามสูงใกล้ <laughs> นี่ไงมาปึ๊บปึ๊บนี่เฮ้ย ฮะ โดนได้ไงอ่ะ คือเราต้องทำยังไงอ่ะ โดดไปเงี้ยเหรออึบอึบ <laughs> คือในด่านนี้มันวิ่งไม่ค่อยเร็วแต่มันก็วิ่งเร็วตรงนี้ใช่ไหมแต่เวลากระโดดเนี่ย มันแบบว่าโดดช้าเพราะว่าเราเป็นที่คนเล่นอ่ะ หืม โดดได้ไงอ่ะนี่ไงทุกคนมามาใหม่มาใหม่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยโอ้โห เกือบถึงแล้วเชียวทุกคน โอ้โหไม่น่าพลาดเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกดได้ เอ้า <laughs> เมื่อกี้กดได้ทุกคนเอ้ยอย่างหาอย่างหาไงไม่ไปไปไป หึ หึ หึฮ่าดูได้ไงอ่ะ นี่รุนมา มาใหม่มาใหม่ มาใหม่อืด ก็เหลือไกลอยู่นะคะก็ไม่ได้แบบว่าเยอะ นี่ไงนี่ไงแต่ทำไมเราถึงว่าเยอะ <laughs> นี่ทุกคนสรุปมันก็ไม่ได้อุ้ย หัว หัวกิ้งเป็นบันไดเลื่อนเลยทุกคน นี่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  โอ้เหลืออีกแค่ไม่กี่ขั้นเองเช่นนั้นนะคะเราต้องทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดดไปรัวๆเลย <laughs> โดดรัวก็ไม่ดีเสมอไปนะเริ่มหัวร้อนแล้ว มันจะเรียกว่าโอ๊ยมันจะ stage สิบเก้าให้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้คล้ายๆว่าโชคดีอะไรประมาณนี้นะโอเคมา มามา เออนั่นแหละนั่นแหละ มีคนมาเอ้ย มาถึงก็ตายเลยอุ้ย ล่างล่างกระดิ่งนะคะร่างกระดิ่งนี่ มามา เอ้ย หาเป็นได้ไงอ่ะ เฮ้ยทำไมทำไมทำไม เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมันจะหัวร้อนกว่าด่านที่สิบแล้วนะเฮ้ยทุกคนมันยากมากมันยากมาก เนี่ยมามาเฮ้ย ฮะ what what that ดูได้ไง ได้ไงมาเลยมาเลย มาเลย มาเลยเออนั่นแหละนี่ นี่ทุกคนมาปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เกือบถึงแล้วทุกคนเกือบถึงแล้วนะคะเราต้องมีสมาธินั่นเอง โอเคมา มาเลยเมื่อกี้ดูเวลาอยู่ทุกคน <laughs> นี่ไงปึ๊บโอ๊ย ทุกคนคือมันแบบว่ามันยากมาก ยากมากยากสุดๆนี่ทุกคน อุ้ย ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ นี่ไงอึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ย เกือบแล้วเกือบมาถึงขั้นนี้แล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่ทุกคน เฮ้ยเกือบเกือบแล้วก็เกือบ เกือบแล้วก็โดนทุกคนเนี่ยเฮ้ยมันยากมากเลยนะทุกคน คือมันยากสุดๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเฮ้ย ตัวแสลงแหกตาย เฮ้ยโดนอีกแล้วอุ้ย หัวโดนจุด save เลยเอือก ทุกคนเดี๋ยวมันมันไต่ได้นะใช่ไหม ไต่ <laughs> ได้แค่ไม่กี่ขั้นทุกคนฉะนั้นนะคะที่จริงก็ไต่ได้แหละแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เฮ้ยทุกคนคือมันแบบว่าเริ่มหัวร้อนแล้วอะ มันไม่ไหวแล้วคือมันไม่ไหว เฮ้ยคราวนี้จะกรีดแล้วนะ เฮ้ยทุกคนคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันยากมาก เนี่ยเนี่ยอึ๊บนั่นแหละดูไปดูมาก็เหมือนกระโดดข้ามอยู่ทุกคนไงเฮ้ยอะ แต่ที่เท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ดเหรอเฮ้ยอย่ามา save แล้วนะอ๋อไม่ได้ save ทุกคนตกใจหมด นี่เลยคนมามาปึ๊บปึ๊บเออ เฮ้ยทุกคนคราวนี้มันยากมากเลยอะมันเป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยมๆเล็กๆอะเนี่ยเนี่ย คือเราต้องใช้สมาธิอย่างเป็นอย่างมากอุ้ย นั่นแหละสีแดงเหรอ เฮ้ยเดาถูกด้วยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่ สิบสี่เฮ้ยทุกคนใกล้สิบเก้าใกล้สิบเก้า แต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นสิบเก้านะเพราะว่ามันเหลือเยอะมากเลยเนี่ยมันก็โดด โดดแล้วก็ต้องโดดต่อไป <laughs> ฮ่ายังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บยูฮูได้แล้วสิบห้า ยังไงปึ๊บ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 ยังไงเออเออ นี่เออเออ เออถึงด่านที่สิบเจ็ดแล้วหุ้ยเกือบ อีก อีกสามด่านเท่านั้นนะคะ เออด่านไหนอะ ด่านนี้ทุกคนเฮ้ยทุกคนคราวนี้มันต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก ทุกคนเดี๋ยวหรือว่าต้องเดินต่อกันเฮ้ยเดินต่อกันไม่ได้เฮ้ย หรือว่าเราต้องกระโดดข้ามทุกคนเฮ้ยเริ่มคิดไอเดียอีกอย่างนึงแล้ว คือเราต้องกระโดดมาแท่งสีเหลือง <laughs> มันไม่ได้ คือมันไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเฮ้ย เดินต่อกันได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูก็ดูเออนั่นแหละเฮ้ยได้แล้วแท่งหนึ่งแล้วก็แท่งนี้แล้วก็แท่งนี้เออนั่นแหละ เท่าไหร่แล้ว สิบสิบแปดเฮ้ยเหลือด่านเดียวทุกคน อ่ะใช่ไหมอ่ะเรานับถูกไหมถูกด้วยทุกคน เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเราจะไปดูกล่องของขวัญไม่ใช่ เป็นรางวัลพูดผิดเออนั่นแหละโดดข้ามได้เลย สิบ สิบเท่าไหร่สิบเก้านี่เน่ปึ๊บปึ๊บยูฮู ยูฮูแล้วก็ตายทุกคน แล้วต้องไปเริ่มใหม่ไหมเริ่มใหม่ไหม เริ่มใหม่ เฮ้ย นี่ นี่ทุกคน มาปือสีสีเหลืองแน่นอนเฮ้ย กระโดดมันเร็วเกินทุกคนมันต้องเดินไปเฉยๆนะคะ นี่เลยคืออ่ะผิดสี แสดงว่าสีแดงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวขอสองเอาเลยก็แล้วกันนะคะใช่ไหม แน่นอนว่าสีแดงนี่ปึ๊บ ถูกไหมนะอ๋อ โอ้ยพี่สองอยู่ตั้งนานทุกคน อีกอ่างหนึ่งโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ผ่านสักที มันยากมันยากมันยากเพราะความเร็วนี่แหละ ทุกคนด่านนี้มีน้อยมากสามารถเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมไว้ให้นะ เลยมาปึ๊บเอ้ย เฮ้ยดื้อดื้ออยู่ได้ไง ทุกคนคือมันโดนแบบได้ง่ายมากเลยนะ ง่ายถึงสิ้นสุดแล้วแล้วก็ตาย นี่ไงมาปรึบแล้วก็นี่เลยเอ้ย เหมือนเขาจะไม่วิ่งไวให้เรานะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมใช่อู้ มันสำหรับการที่จะวิ่งไวเอื้อ อีกแล้วอะเมื่อไหร่จะถึงของขวัญนะ ของขวัญนี้เหรอ มาแล้วจ้าฮู้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วทุกคน เออเดี๋ยวขอมาดูกล่องของขวัญกันเอ้ยของของบ้านเออ มาดูกันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่เป็นสะพานหัวได้ โอ้ โอ้ what เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังถอยหลังถอยหลังเฮ้ยถอยหลังได้ทุกคนถอยหลังได้ถอยหลังถอยหลังก็เดิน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 ไปไหนอ่ะ ต้อง reset อะแม่ต้อง reset อะ เอ๊ะเดี๋ยวกดกดผิดทุกคน เฮ้ยอ้าวมีเราคนเดียวอ้าวเพิ่งรู้ นี่ไงทุกคนชื่อเราอยู่นี่โอเค แล้วก็มาตรงนี้ใหม่อุ้ย หึ ตายได้ไงอ่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นลำเขาเรียกว่าอะไรเป็น เรียงลำดับมาเลยนะคะทุกคนมาอุ๊ย นี่แย่ว่ะ เฮ้ยทำไมมันไต่บันไดไม่ค่อยเป็น เฮ้ย เฮ้ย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 เออนั่นละอือ เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคิดเริ่มคิดออกแล้วเริ่มคิดออกแล้ว คือเราต้องมาอย่างนี้หรือเปล่าใกล้จะตายอ่ะแล้วก็โดด มันต้องโดดค้างเดียวโอเคเข้าใจเข้าใจละ มาทางนี้จะยังไม่หัวเราะอุ้ยตกใจว่าผีหรือเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้เกือบเกาะได้แล้วทุกคนแสดงว่าเราต้องเกาะให้ได้นะคะ เพื่อขึ้นไปเอาหลังวาน เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่ทุกคนมามามาเออนั่นแหละนั่นแหละ เมื่อไหร่มันจะถึง เฮ้ยทุกคนมันยากมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กดได้แล้วอ้าวเริ่มมีความหวังเริ่มมีความหวัง นี่ <laughs> มันลูดลงมาเลยทุกคน อย่างฮา เอ เอ เอเดี๋ยวไปเลยได้ไหมเฮ้ยเดินไปเลยก็ได้ นี่ทุกคนเอาสี อันนี้คืออะไรอ๋อมีสองอันเลยเหรอแล้วก็อุ๊ยเอาอันหนึ่งอึ๊บเป็นบอล ลูกบอลนะทุกคนนี่คือ สีอะไรเอ่ยเอ๊ะ คืออะไรแล้วก็อันนี้เอ๊ะคืออะไรก็ไม่รู้นะ เออเดี๋ยวขอมาดูอีกอันนึงนะกระเป๋านี่ไง เอ้าโดนไม่โดนทุกคนไม่โดน <laughs> ฉะนั้นนะคะเราก็ต้องกลับมาเอา นี่ มันชนให้ไหมเนี่ยมันชนให้ไหม โอเคมาอุ๊ยได้หลายอันเลย เอาอันเนี้ยเอ้ยทุกคนเป็นลูกบอลคราวนี้เป็นลูกบอล นี่อุ้ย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 ทุกคน อันนี้เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ นี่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 เออเออนั่นแหละนี่ ไงแล้วก็ต้องกดค้างไว้นะคะ ให้มันเป็นเชียร์ขึ้นมาก่อนโอ้เวอร์เวอร์เวอร์ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ โอเค แล้วต้องกดค้างไว้เลยเอาเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วเขาก็จะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมา อุ้ย อีกแล้วเมื่อไหร่มันจะปิงให้ นี่ตรงนี้ นี่วืบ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 เฮ้ยนี่ไงทุกคน นี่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 อุ้ย ทุกคนได้ได้ ได้อยู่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  ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันต่อเป็นบันไดเลยแล้วก็คลิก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 ยังไม่ทันขาดคำเนี่ยขึ้นมาใหม่นะคะ โอ้โหลูกบอลลูนเราโอ้ นี่ไงนี่เอาได้หลายสีเอาได้หลายสี มาดูสีนี้กันอุ้ยสี purple นะคะ purple นี่แล้วก็ต้องขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ นี่แล้วก็กระโดดกระโดด กระโดดเออนี่ นี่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 ทุกคน มันกดค้างไม่ได้อุ้ย ชนตัวนั้นแล้วก็ได้เลยทุกคนหมวก เฮ้ย เฮ้ยทุกคนคือมันเล่นยังไงอะ เราเล่นสะพานไม่เป็นลองเอาสะพานธรรมดาดูนะทุกคนเนี่ยสีม่วงแบบเนี้ยนี่ไง เอ่อนี่ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาติดเข้ามาติด อีกแล้วก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะจู